ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา คือเป็นสิ่งที่มิใช่ตัวตน ทุกอย่าง มิใช่ตัวตน ไม่ใช่แปลทุกอย่างไม่มีตัวตน ทุกอย่างไม่มีตัวตนความหมายบางอย่างทุกทุกอย่างมิใช่ตัวตน นั่นช่วยช่วยสังเกตดูดี แล้วก็เข้าใจถูกต้อง สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งปวง เป็นอนัตตามิใช่ตัวตน ถ้าแปลว่าไม่มีตัวตนความหมายมันกำกวมไปทางอื่นได้ คล้ายๆว่ามันจะไม่มีอะไรซะเลย ต้องการให้ เข้าใจว่า มีทุกอย่างมันมันมี ตามธรรมชาติ แล้วก็มิใช่ ตัวตน